คู่บ่าวสาวจะต้องมีความเข้าอกเข้าใจ ต่อโลกมนุษย์นี้ เพราะบางคนเนี่ย มาจากสวรรค์บ้าง จากมนุษย์แล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง มาจากสัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์บ้าง มาจาก สัตว์นรกเพิ่งพ้นจากโทษมาบ้าง แต่ละคนก็มีอุปนิสัยไม่เหมือนกัน คือบางคนเนี่ย มีจิตใจดีสร้างบุญ สร้างบุญสร้างกุศล เตรียมที่จะกลับสวรรค์ก็มี อย่างเช่นพระมหาโมคคัลลานะ ท่านเลิศด้วย ความเป็นผู้มีฤทธิ์คือจะไปไหนก็ได้เหาะได้หายตัวได้ ท่านก็ไปชมสวรรค์ ไปดูนางฟ้า ไปดูวิมาน ก็ไปเห็นวิมานหลังหนึ่งที่เป็นวิมานที่มีแต่ มีแต่นางฟ้าทั้งนั้นเลย แต่เทพบุตรไม่มี ก็ไปถามพวกนางฟ้าว่าวิมานเนี่ยเป็นวิมานของใคร นางฟ้าก็ตอบว่าที่วิมานเนี่ยเป็นของนายนันทิยมานพ ซึ่งเขายังไม่ตายจากมนุษย์มา แต่วิมานเนี่ยเตรียมรอไว้ให้เขาแล้ว พระมหาโมคคัลลานะก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม คนยังอยู่โลกมนุษย์ยังทำบุญอยู่เลย ยังมาเพ็ญบารมีอยู่ แต่ทำไมวิมานรอก่อนได้ไง เมื่อลงจากสวรรค์ก็เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าไปถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทำไม มันมีด้วยเหรอที่คนทำความดีอยู่ที่โลกมนุษย์ แต่มีนางฟ้ามีวิมานรออยู่ข้างบนแล้ว พระเจ้าก็ย้อนถามมาอาโมคคัลลานะ ก็เธอเห็นด้วยสายตาของเธอแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมต้องมาถามเราอีก วิมานหรือว่า บุญนั้นเตรียมต้อนรับบุคคลผู้ทำบุญไว้แล้วจากโลกนี้ เมื่อตายไปแล้วเขาก็ย่อมมีความบันเทิงบนสวรรค์ใช้บุญที่เขาทำไว้ ซึ่งนายนันทิยมานพเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทานนาฟังธรรมเคารพพระเคารพเณร ทอดกฐินทอดพระป่า มีจิตใจอบอ้อมอารี นะ ตอนเป็นมนุษย์ทำดี ต่อจากนั้นนายนันทิยะเมื่อสิ้นอายุขัยแล้วก็ไปจุติ ที่วิมานที่รอรออยู่ก่อน ที่แกได้เคยทำบุญไว้ แกยิ่งมีความเชื่อมั่นใหญ่ว่า บุญที่แกทำเนี่ย มีผลให้ผลแน่นอน ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย เราจงรีบขวนขวายรีบสร้างความดีกันให้ทานกัน รักษาศีลกันเจริญสมาธิภาวนากัน เมื่อตายอพยพจากโลกนี้ไปแล้วเปลี่ยนภพภูมิใหม่แล้วก็จะได้ไปจุติบนสวรรค์ ซึ่งมีความสุขมีความสบายไม่หนาวไม่ร้อน มีอาหารทิพย์ ไม่ต้องมีโรงพยาบาลไม่มีห้องน้ำ ไม่มีขยะต่างๆ ฉะนั้นต้องรีบทำความดีให้เต็มที่อย่าประมาท ให้ทำวันนี้แหละ ก็ขอเจริญพร